ก่อนเข้าชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้เห็นคลิปก่อนใน อี พี หน้าๆต่อไปนะครับ
Please welcome. Ladies and gentlemen.
กราบสวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรรับเช่าพระนะครับ วันนี้นำพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อคูณ นะครับเป็นรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมของท่านเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็นำพระมาให้ชมกันนะครับ เป็นพระที่สวยงามอีกหนึ่งองค์นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เช่าแล้วก็ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ พระองค์นี้เนี่ยเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่สร้างเนื้อทองแดงนะครับจำนวน หนึ่งแสน เหรียญนะครับ มีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือเนี่ยมากมายในสนามบ้างนะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนมือกับนักซื้อนักขายเนี่ยบ่อยมาก เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้สร้างจำนวนพอสมควรนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็มีสร้างหลายบล็อกนะครับ มีจำนวนเนื้อนวะนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็มีหลายบล็อกนะครับ สิ่งที่จะแยกบล็อกเนี่ย อย่างองค์นี้เป็นบล็อกคอปาดนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกคอปาด ก็คือตรงคอเนี่ยจะมีเส้นปาด ลักษณะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้เรียกว่าบล็อกคอปาด เหรียญรุ่นนี้มีหลายบล็อกนะครับ ก็ นี่นะฮะ อย่างดูคำว่าเมืองนะครับ ถ้าถ้าบล็อกของท่านเนี่ยเป็นบล็อกนวะนะครับ จะมีเส้นเป็นเส้นหนาๆนูนขีดขึ้นมาเป็นอยู่ใต้คำว่าเมืองตรงนี้นะครับ แต่เหรียญนี้ไม่มีนะ นะครับ ก็เป็นบล็อกนวะเนี่ยจะมีเส้นคำว่าเมืองบริเวณช่วงตรงนี้นะครับ นวะเนี่ยมีแยกก็เป็นหูขีดกับไหลจุดนะครับ หูขีดดูยังไงนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ขีดออกมาเป็นเส้นนะครับ ถ้าเป็นนวะด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเส้นขีด นะครับ แล้วก็มีนวะไหลจุดก็มีมีจุดบริเวณอยู่บริเวณช่วงนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีทั้งบล็อกห้าแตกนะครับ เลขห้ามีเส้นแตก บางทีเนี่ยเราอาจจะหาบล็อกเนี่ยก็ดูจากเลขห้าก่อนก็ได้ เพราะว่าบล็อกห้าแตกเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่อย่างนี้ไม่มีนะครับ ก็เลยไม่ใช่ห้าแตกนะครับ ตรงนี้เป็นบล็อกคอปาด นะครับ เลขห้ามีเส้นแตก มีห้าแตกธรรมดา ห้าแตกหูขีด แล้วก็ห้าแตกวงเดือนนะครับ ถ้าเป็นห้าแตกวงเดือนก็จะมีวงเดือนอยู่ในบริเวณช่วงบริเวณตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นห้าแตกหูขีดเนี่ยก็จะเป็นหูขีดในลักษณะแบบเดียวกันกับบล็อกนวะเลยนะครับ มีเส้นขีดลงมานะครับ บล็อกอีกบล็อกนึงก็จะมีคูณมีขีดนะครับ ตรงตรงคำว่าคูณเนี่ยจะมีเส้นขีดนะครับ แล้วก็เป็นบล็อก อมหมากนะครับ บล็อกอมหมากก็จะมีเหมือนจะมี หมากอยู่ตรงบริเวณช่วงปากของหลวงพ่อนะครับ ตรงตรงนี้นะครับ ราคาเล่นหาเนี่ยไม่เท่ากัน บล็อกนวะหูขีดเนี่ยสวยๆเนี่ยผมว่า สามหมื่น อาจจะได้นะ ในบริเวณ ถ้าเป็นแบบพระที่สวยจริงๆนะครับ ถ้าเป็นพระที่สวยจริงๆ สามหมื่น เนี่ยมีโอกาสได้ซื้อได้ขายกันแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพรองลงมาก็หย่อนกันไปนะครับ หมื่นกว่าบาทก็มีนะครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาสวยๆนะครับ ก็นำมาให้ชมกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบต่อโค้ดนะครับ นี่นะฮะ พระรุ่นนี้นะครับจบที่หน้าหลังนะครับจบที่หน้าหลังแล้วก็ตัวตัด นะครับก็เป็นเบสิกเหรียญทั่วไปตัวตัดเนี่ยจะมีลักษณะของการขาดครึ่งของฟันลักษณะแบบตัดขาดนะครับลักษณะแบบตัดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเห็นได้จากเหรียญนะครับร่องรอยของการตัดขาดเนี่ยจะเป็นคลื่นนะครับตรงบริเวณช่วงด้านบนเนี่ยก็จะเป็นคลื่นสลับกันไปสลับกันมานะครับไม่ไม่ได้เป็นแท่งตรง ซะทีเดียวนะไม่ได้เป็นแท่งตรงซะทีเดียวนะครับมีร่องรอยของการแบบตัดเป็นคลื่นแล้วก็มีรอยขาดของโลหะก็คือนึกภาพจินตนาการออกว่าเกิดจากการปั๊มนะครับหน้าหลังต้องถูกนะครับหน้าหลวงพ่อต้องไม่บิดผิวไม่เพี้ยน นะครับแล้วก็มี ลักษณะที่ไม่บวมนะครับลักษณะที่ไม่บวมนี่คือเบสิกของเหรียญนะครับส่วนผิวรมดำมีโอกาสที่จะจดจำได้ไหมนะครับถามว่าจดจำได้ไหมก็จดจำได้เพราะว่าถ้าคนได้เห็นพระแท้บ่อยๆเนี่ยผิวรมดำด้วยของปีหนึ่งกว่าเนี่ยก็ฟ้องเราอยู่แล้วถ้าเป็นผิวรมดำที่เป็นพระเก๊เนี่ย เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบ บางทีเนี่ยผมเทียบกับเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับถามว่าเหรียญหลวงปู่ศรีองค์ขวาเนี่ยไม่แท้นะแต่ว่านำมาให้ดูตัวตัดนะครับนำมาให้ดูตัวตัด นะครับนำมาให้ดูตัวตัดเทียบกับเหรียญปีหนึ่งกว่าในยุคแบบเดียวกันเนี่ยนำมาเทียบให้ดูนะครับอย่างนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นอันนี้ไม่แท้เหมือนกันนะครับก็นำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับร่องรอยของฟันตัดเนี่ยลักษณะใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนนะครับคล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนสององค์ขวาคือด้านสององค์ขวาคือเก๊นะตัวตัดของเก๊นะครับส่วนองค์ด้านซ้ายคือแท้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพลิกให้ดูจากมุมจากแสงนะครับพวกนี้เป็นร่องฟันที่มีความลักษณะของความ ตัดแบบร่องละเอียดนะครับตัดแบบร่องละเอียดที่ ด้านบนเนี่ยจะมีความคมนะครับด้านบนจะมีความคมผมพยายามจะอธิบายเป็นคำพูดด้านบนจะมีลักษณะเป็นคมๆแบบนี้ โดยมากถ้าเจอตัวตัดแบบนี้นะครับไม่ดีนะครับ โดยมากถ้าเจอตัวตัดแบบนี้ไม่ดีนะนะครับเพราะฉะนั้นหน้าหลังถูกตัวตัดก็ต้องถูกด้วยนะครับนี่ผมเทียบให้ดูกันนะฮะตัวตัดของร่องพระแท้เนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติอย่างพวกนี้จะแบบเกิดเป็นเส้นแบบ หนาๆนะครับแล้วก็ ด้านบนแบบมันจะคมๆ คือถ้าลองจับดูจากเหรียญจริงหรือ texture ของเขาเนี่ยเหรียญจะคมๆเลยหมายถึงว่า อย่างเงี้ยฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าตัดแบบเนี้ยขึ้นร่องปิ้น ด้านบนขอบแบบเนี้ยอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับตัวตัดแบบนี้เจอในหลวงพ่ออะไรก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับเจอเจอในหลวงพ่ออะไรก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับ นี่นะฮะก็โอเค วันนี้นำเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับแล้วก็เหรียญอีกสองเหรียญมาเทียบตัวตัดให้ดูกันว่าในพระในช่วงปีหนึ่งกว่าเนี่ยถ้าเจอตัวตัดแบบหลวงพ่อคูณและหน้าหลังถูกต้องเนี่ย โอเคนะครับมีโอกาสได้เป็นพระแท้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับแล้วก็ไปเช็คละเอียดเรื่องตำหนิเรื่องอะไรกันอีกทีหนึ่ง นะครับหูเหรียญมีความสำคัญไหมก็มีความสำคัญนะหูเหรียญรุ่นนี้จะไม่ปิ้นเยอะมากนะครับแต่ก็มีปิ้นบ้าง นะครับพระรุ่นนี้เนี่ย ถ้าในในผิวพระที่สวยๆนะครับถ้าในผิวพระที่สวยๆจะมีคราบประหลอดนะครับจะมีคราบประหลอดจะออกเป็นสีฟ้าม่วงบ้างหรือว่าเป็นคราบประหลอดผิวแบบเคลือบๆแบบนี้สะท้อนแสงไฟอย่างนี้ก็มีนะครับ โอเคยังไงก็กราบสวัสดีทุกท่านและก็กราบขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปของผมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับพระเครื่องที่ท่านมีนะครับสามารถส่งมาตรวจสอบได้ ด้วยความ อยากจะรู้นะครับอยากจะมีข้อมูลยังไงส่งมาตรวจสอบได้นะครับจะปล่อยหรือไม่ปล่อยผมไม่กดดันลูกค้าอยู่แล้วนะครับขอให้ส่งมามาคุยกันนะครับผมตอบทันผมก็จะตอบให้อันไหนที่ตอบไม่ทันจริงๆหรือเป็นพระที่แบบเป็นปลอมแทบจะทั้งชุดเลยเนี่ยผมก็อาจจะขอเลื่อนผ่านไปนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ย เรื่องเวลาเนี่ยมีผลต่อผมมากเลยก็คืออาจจะได้เช่านะครับในคนที่เป็นพระแท้แต่อาจจะไม่ได้เช่าในคนที่เป็นพระไม่แท้หรือไม่ได้สนใจหรือไม่มีราคาเล่นหาก็ต้องกราบขอประทานอภัยที่อาจจะทำให้เสียอารมณ์เสียหงุดหงิดได้นะครับตรงนั้นต้องขอขอประทานโทษไว้ณที่นี้กราบสวัสดีครับ
รับชมเสร็จแล้วฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ